พิสารภพสุขสมัย จรรโลงโลกกว้างไกล
แห่งนี้ซึ่งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งอยู่ คือบริเวณปราสาทภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองระดับมหานคร มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 11 คือประมาณ 1,400 ปีมาแล้ว ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้ ด้วยทรงมีความกตัญญูรู้คุณ ต่อวิญญาณบรรพบุรุษผู้ตั้งวงศ์สกุล วรมัน สืบต่อมา และอธิษฐานบนบาน ขอให้วิญญาณบรรพบุรุษได้ปกปักรักษา มิให้ลูกหลานขัดแย้งทำสงครามแย่งชิงอำนาจกัน และทรงมีพระราชโองการประกาศตั้งชื่อนครภูมิโปนแห่งนี้ ชื่อว่า กฤตชยนคร สืบต่อไป
ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง แสงแห่งราตรีทอดเงาลงบนผืนน้ำ ค่ำคืนเดือน 12 ของชาวชุมชนปราสาทภูมิโปน จัดพิธีบูชาพระจันทร์ หรือป้อนข้าวพระจันทร์ที่เรียกว่า ตังออกเกรียแค
บิดาลำบากใจนักที่ต้องห่างพระธิดาในครานี้ ด้วยเหตุบ้านเมืองที่ไม่สงบ ข้าศึกสงครามล้อมรอบเจลนครของเรา เพื่อความปลอดภัยของพระธิดา พระบิดาและพระมารดา จึงจำต้องพาเจ้ามาซ่อนตัวณที่แห่งนี้
เจ้าแห่งนครภูมิโปน ก็เป็นพระญาติสนิทในเชื้อพระวงศ์วรมันของเรา จะดูแลให้เจ้ามีความสุขสบาย ตลอดเวลาที่ประทับณที่แห่งนี้
นานวันผ่านไป พระนางศรีจันทราที่มีความสุขสำราญอยู่ณนครภูมิโปน มีความผูกพันและมีความสุขที่อยู่นครภูมิโปนแห่งนี้
พรานทั้งเจ็ดจึงรีบเดินทางกลับไปยังนครพรานไพร เพื่อนำความไปกราบทูลแก่เจ้าชายของตน
เจ้าชายแห่งข้า พวกเราได้ออกไปล่าสัตว์ที่ป่า และได้ล่วงเข้าไปยังพระนครภูมิโปน จนถึงเขตพระราชอุทยาน ได้พบพระราชธิดานางหนึ่งนามว่า ศรีจันทรา ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม ปานเทพธิดากลางไพรพนา ทั้งกิริยาท่วงท่าสง่างามดุจดั่งนางพญา เหนือกว่านางใดๆที่เคยพบเห็น สมควรเป็นคู่บุญบารมีของพระองค์ กระหม่อมจึงรีบมาแจ้งข่าวสารแก่พระองค์พะยะค่ะ
เจ้าจงรีบจัดเตรียมกระทงและผ้าอบใส่เส้นผมของข้าให้พร้อม บุญจันทร์ เจ้าจงให้จิตรกรประจำราชสำนักวาดรูปข้า และจารึกลงไปในใบลาน เป็นสารใส่ลงในกระทง หากผู้มีบุญวาสนาร่วมกันกับข้า ได้พบกระทงนี้แล้วนำกลับมาคืนข้า ข้าจะยอมเป็นบาทบริจาริกาของผู้มีบุญญาธิการนั้น รีบเร่งเร็วเถิด เร็วเข้า และบุญวาสนาต่อข้า ขอพระพรหมเทพเจ้าแห่งพรหมลิขิต ขอพระอินทร์ เจ้าผู้เป็นผู้ปกครองสูงสวรรค์ชั้นฟ้า ขอพระนารายณ์เทพเจ้าแห่งความเมตตา คุ้มครองปกป้องภัย ขอพระศิวะเจ้า พระอิศวร เจ้าผู้เป็นเทพแห่งการจุติ
ด้วยกลิ่นดอกลำเจียกที่ชวนหลงไหลยิ่งนัก จิตใจข้าเร่าร้อน ร้อนรนที่อยากจะพบนางเหลือเกิน ข้าจะต้องนำกระทงไปมอบแก่พระนางด้วยความรวดเร็ว เพื่อเรียกร้องสัญญาดังที่ปรากฏในกระทง กาศไปยังนครภูมิโปน เพื่อนำกระทงเสี่ยงทายนี้ ไปมอบให้พระนางศรีจันทราแห่งนครภูมิโปนด้วยเทอญ โอม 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 มาปรากฏตัวต่อหน้าพระนาง ภาพวาดพระนางช่างสิริโฉมงดงามยิ่งนัก พระนางจะยินดีรับไมตรีจากข้าหรือไม่
เจ้าชาย หม่อมฉัน ทำไมพระพักตร์ของพระองค์จึง หม่อมฉันขอพระราชทานอภัยเพคะ ทั้งยังบอกกล่าวที่จะปกป้องให้มีความสุขและปลอดภัย ข้าพระองค์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนัก และจะประทับอยู่ในจิตใจชั่วกาลนาน ตราบเท่าที่พระอาทิตย์และพระจันทร์ยังคงอยู่ในโลกนี้ตลอดไป หม่อมฉันสัญญาว่าหากไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงจริงๆ หม่อมฉันจะไม่ตีกลองใบนี้เด็ดขาด และหม่อมฉันจะรักษากลองใบนี้ให้ดีที่สุดเท่าชีวิตของหม่อมฉัน และกลองใบนี้คือตัวแทนน้ำใจที่งดงามของพระองค์ ที่เมตตาต่อหม่อมฉันด้วยความจริงใจ หม่อมฉันขอบพระทัยที่พระองค์ช่วยเหลือและสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยความรักที่มีต่อหม่อมฉันทหารคนสนิทที่ดูแลข้าคอยปกป้องความปลอดภัยของข้าตามบัญชาของเสด็จพ่อเสด็จแม่ที่ไว้วางใจเจ้าเท่านั้นเองบุญจันทร์
สุขดี ข้าขอลองตีกลองใบนี้สักครั้งเถิด เพื่อดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อภินิหารอย่างไร จริงหรือไม่
บุญจันทร์เจ้าไม่ฟังข้า ไม่ฟังคำสั่งข้า เจ้าไม่ภักดีต่อข้า และทำให้ข้าไม่สบายใจ เจ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อข้าเหมือนกับที่เจ้าสาบานกับพระบิดา พระมารดา และเทพเจ้าแห่งเมืองภูมิโปน รวมทั้งเทพเทวาอารักษ์แห่งเมืองนี้ ถ้าเจ้าไม่ฟังข้า งั้นเชิญ เชิญเจ้าทำตามใจชอบเถิด อยากตีกลองใบนี้นัก เจ้าก็ตีเลย และต่อจากนี้ไป ข้าและเจ้า อาจต้องได้พลัดพรากจากกัน และจะไม่มีวันได้พบกันอีกชั่วชีวิต
งามของข้า เจ้าจงออกมาหาข้าเถิด ข้ารักและปรารถนา รับเจ้าไปเป็นชายาแห่งนครของข้า ออกมาพบข้าเถิด ไม่ต้องหลบซ่อน หลบหนีข้าเลย ออกมาเถิด
พระองค์เป็นใคร มาจากเมืองใด ทำไมพระองค์จึงรู้จักข้า และเหตุใด พระองค์จึงยกกองทัพไพร่พลมามากมาย มีจุดประสงค์อันใดแน่ ไปนะ เจ้าอย่าทิ้งข้าไป ข้าเองก็รักเจ้า แต่ด้วยเลือดขัตติยนารี ข้าจึงมิอาจกล้าเผยความในใจ บุญจันทร์เจ้าอย่าทิ้งข้า อย่าทิ้งข้า บุญจันทร์
กระหม่อมสุขใจยิ่งแล้ว ที่ประจักษ์ว่าพระองค์ก็รักกระหม่อม บุญวาสนากระหม่อมมีเพียงเท่านี้ กระหม่อมทูลลา พระนางสุดที่รักของกระหม่อม
บุญจันทร์ ข้าต้องการปลูกต้นลำเจียก อธิษฐานเพื่อเสี่ยงทายบุญวาสนาของข้า โมมานเอ๋ย ถ้าข้าเชื่อเจ้า เจ้าคงมาช่วยข้าให้ปลอดภัยจากสงครามครานี้ และคงไม่ต้องไปเป็นพระชายาของชายที่ข้าไม่ได้รู้จักไม่ได้รักมาก่อน ลำเจียกเอ๋ย ข้าขอปลูกเจ้าไว้ที่ภูมิโปนแห่งนี้ พระแม่ธรณีเจ้าขา โปรดอภิบาล โปรดบำรุงรักษาต้นลำเจียกนี้ด้วยเทอญ ข้าขออำลาเทวาอารักษ์ บรรพบุรุษรากเหง้าต้นตระกูลแห่งภูมิปน ลำเจียกเอ๋ย เจ้าคือสัญลักษณ์แห่งความรัก แห่งข้า ศรีจันทราแห่งนคราภูมิโปน
นเกยเด็ก
នាងស្រក់ទឹកភ្នែក ពួកខ្នាយសោកយង។